ก็
เมื่อหญิงสาวเอาใหม่ <coughs> ถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ เมื่อหญิงสาวจำเป็นต้องเดินทางกลับบ้านกลางดึกเพียงลำพัง เส้นทางที่คุ้นเคยกลับดูไม่น่าไว้ใจ ทุกการกระทำส่งผลต่อเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เส้นทางที่ไม่อาจคาดเดาได้นี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ มา
เป็นเกมตัวเลือกเหรอ
ไม่รู้ ไม่เคยเล่นเหมือนกัน Trigger warning การใช้ความรุนแรง การใช้ของมีคม และการคุกคามทางเพศ คำเตือน เนื้อหามีความรุนแรงอาจกระทบต่อความรู้สึกค่ะเกิดความรู้สึกไม่สบายใจหรือความรุนแรง
ไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย อย่าอย่าอย่าเพิ่งทำเป็นรู้ดีไป เราต้องตื่นเต้นกับมันก่อน เฮ้ย
ได้รับข้อความต้าส่งอะไรมา
เฮ้ย แล้วทำไมเขาถึงใช้ชื่อนี้อ่ะ
ชื่อโหลจะตาย
อุ้ย ตาย ใส่เย่ เป็นไงบ้างถึงไหนแล้ว อันนี้คือเสียงอะไร รถ โทษทีนะ
อืม
เขาขอเลือก อย่ากดอย่ากด
ก็ระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยก็ต้องมีเสียง
โทษทีนะวันนี้เลิกดึกไปหน่อยกลับได้ไหม เคยกลับดึกแบบนี้เปล่า
อ่า
ปกติอะก็กลับได้สบาย เราต้องตอบแบบนี้ไหม เฮ้ยไม่เราต้องใช้แบบสติงของเราใช่ไหมอ่ะโดนใหม่ขอโทษครับ เคยอยู่แล้ว เรามันชิวๆอยู่แล้ว แล้วนี่ได้รถหรือยัง สรุปนั่งอะไรกับ ดึกป่านนี้แล้ว
อยากรู้ว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว
เฮ้ยอย่าพูดคำหยาบ เราอยากรู้ว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว โอเค ไม่รู้ แต่ว่ามันดึกอะดึกอะมันก็น่าจะแบบ
ก็ต้องรถเมล์
รถไฟฟ้ารถเมล์มันอาจจะหมดแล้ว
ไอ้ดึกนี่ดึกกี่โมง
เออ ไฟฟ้านี่แหละ สว่าง
อ้าวไปกด double click เหรอทำไมมัน
รถไฟฟ้าศาสตร์คาชินาไม่มีอะไรให้มองมากเนาะโอ้เสียงรถไฟฟ้าอะแบบรถไฟฟ้าที่เคยเป็นคนโดยสารมาในเวลานี้เพียงคุณและเสียงประกาศบนรถไฟฟ้าเป็นพักๆโอ้อาจจะแบบเที่ยวส่วนสุดท้ายอะไรกันฉันก็เคยนะเราคือแบบฉันอะก็เคยนั่งรถไฟฟ้าแบบเที่ยวดึกอะตอนกลับจากมอเอาว่าแต่ก็ไม่ได้โล่งขนาดนั้นเดินรถเต็มไปที่นั่งว่างเปล่ามันโล่งจนคุณสามารถมองเห็นไปไกลถึงสุดตู้รถไฟหน้าโอ้โหมันโล่งจริงๆอะนะเวลาดึกป่านนี้คุณหวังอยากถึงบ้านไวๆแต่กับเอ้ยแต่ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอ
ก็ลอง
คุณจึงหยิบโทรศัพท์มาเราเลื่อนฟีดอยู่แล้ว <laughs> อยากรู้เรื่องอยากรู้เรื่องชาวบ้านเขาเตือนภัยสาวเดินทางลำพังกลางดึกหวิดตกเป็นเหยื่อชายนิรนามป๊าดอ่าน เป็นเรื่องนี้ขึ้นมาพอดีด้วย แบตก็จะหมด แบตโทรศัพท์จะหมดแล้ว มี power bank ไหม ทะเบียน เอ็กซ์ เอ็กซ์ ชวนขับ คนขับชวนคุยเรื่องอย่างว่าตลอดทางเลยค่ะ แท็กซี่เหรอ หรือ Grab หรืออะไร พาดหัวข่าวเตือนภัยปรากฏไล่เลี่ยกันบนฟีดของคุณ ถูกเวลาจริงๆ ดูเป็นเรื่องใกล้ตัวที่พบเจอได้ง่ายทั้งที่มันไม่ควรจะง่าย เออจริง คุณยังต้องสอดส่องระวังรอบตัว เพราะถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดจะได้รู้ตัวทัน คุณถูกสอนมาเช่นนั้น เกิดเป็นผู้หญิงในสังคมนี้จะต้องคอยระวังตัวถึงขนาดไหนกันนะ เติมคำให้เองด้วย <laughs> นึกจินตนาการว่าถ้าเหตุร้ายเกิดขึ้นกับตัวเองจะทำอย่างไร ป๊าด จะทำยังไงอ่ะ อาจเกิดเหตุขึ้นเหมือนกับในข่าวก็ได้ ใครจะรู้ เสียงแจ้งเตือนของคุณดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมบอกแล้ว ฉันก็เคย มันเป็นรอบแบบสุดท้ายอะไรเงี้ย คนน้อยๆอะไรเงี้ย เอ้ยไม่รู้ว่าสุดท้ายป่ะ แต่ว่ามันมันก็คนน้อยๆแบบเนี้ยแหละ โอเคกับดีๆถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ อ่านี่ไงชื่อเกม อ่า เราลงจาก บี ที เอส แล้วเนาะ
อืม
ความเงียบมันจะเป็นเมื่อรถเคลื่อนตัวออกไป เคลื่อนตัวออกไปไกลจากคุณจนลับตาความเงียบก็เข้ามาแทนที่ อ่า เส้นทางประจำอันนี้ ถึงแม้จะเป็นเส้นทางที่คุณเคยกับดูเงียบยิ่งกว่าทุกวัน ไม่สามารถใช้งานได้ อยู่ดีก็เสียเหรอ คุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่า เที่ยงคืนกว่าแล้วนี่ไงเวลาที่ที่แกถามอ่ะ
อ๋อตอนแรกไม่ได้ดู
เอ้ย เราไม่เดินอยู่แล้ว
เรียกแกร็บเหรอ
เรียก
อ่ะแท็กซี่ เอ้าแล้วก็เหมือนในข่าวเดี๋ยวทั้งนั้นอะ
เอ้ยอย่าดิ เราจะบอกรถยนต์รับจ้าง จะเป็น Grab Taxi จะดูน่ากลัวแต่อย่างน้อยก็ดีกว่า เออ ใช่ มันดึกแล้วจะเดิน มันก็เสียเวลาแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวก็ถึงแบบ
ทำไมไม่เรียกแกร็บ
บ้านแล้ว คงไม่ ก็เนี่ยจะ Grab Taxi ไง คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง คุณคิดในใจ
อันนี้ผมเนี่ย
นี่ก็จะหาไอ้นี่ตลอดเลยเนาะ อย่างน้อยนี่ก็เป็นเส้นทางที่คุณคุ้นเคยหากนั่งรถไปก็คงใช้เวลาน้อยกว่าการเดิน ใช่ คิดอย่างนี้เหมือนกัน ไม่นานรถยนต์รับจ้างคันหนึ่งก็ผ่านมา อ๋อ เออ บอกจริง <laughs>
เออ
นี่ ถึงแล้ว แล้วเราก็เลือกนั่งฝั่งซ้ายไป
อ่าฮะ
นี่ไง เขาบอกว่าถ้านั่งฝั่งหลังเบาะผู้โดยสารน่ะ จะสังเกตเห็นคนขับได้ชัดว่าเขาทำอะไร
ฮะ
นี่เห็นไหม อ้าว เมื่อกี้มัน ให้เลือกเหรอ
แปลว่าเมื่อกี้ค้าง
อืม แต่หวังว่าจะไม่ต้องใช้มันนะ ก็ส่งไปก่อนเลยก็ได้เปล่า ดีมาก ทำไมหนูกลับดึกจัง คะ อ๋อ นี่มันปรับมันปรับกระจกมา
อยากเห็นหน้าผู้โดยสารไง
เขาบอกว่าสวยๆอย่างหนูกับคนเดียวมาน่าเป็นห่วงรู้ไหมเห็นด้วยเหรอเห็นแค่นี้เองรู้ได้ไงว่าสวย เราเงียบไปก่อนแล้วกันนะเขาอาจจะหวังดีก็ได้เขาบอกว่าเห็นก็เลยมารับแสดงว่าเขาก็อาจจะเป็นห่วงหรือเปล่า
อืม
คนขับมองคุณอยู่เลยเอาจริงๆนะ คนขับก็อาจจะระแวงเราเราก็อาจจะระแวงคนขับเพราะมันดึกระแวงกันไประแวงกันมาเปล่าเขาอาจเลยมองว่าแบบคนแบบเอ๊ะมาโบกตอนนี้อะไรเงี้ย เอาว่ะ กลับดึกแบบนี้แฟนไม่ห่วงหรออุ๊ยถ้าบทสนทนาแบบนี้ให้ตอบไปเลยว่า มีแบบแฟนรออยู่ ปล่อยให้กลับบ้านคนเดียวคุณพี่นะไม่ปล่อยหรอกฮ่าฮ่า ก็อาจจะคุยเล่นก็ได้คิดในแง่ดี แกล้งคุยโทรศัพท์ดีกว่า แบตหมดฮัลโหลเตงกำลังกลับเฮ้เก่งมากเราก็แบบประมาณว่าเออเนี่ยเขาก็รออยู่ตรงนี้เลยอะไรเงี้ยแบบให้รู้สึกว่าแบบ ปลายทางฉัน ถ้าไม่ถึงนะรู้เรื่อง
อืม
เอ้ยนางฉลาดอ่ะคำที่เขาถ่ายส่งไปไงเป็นตำรวจต้องดุอย่างนี้ทุกคนเลยไหมเนี่ยฮ่าฮ่าเอ๊ะ ใกล้ถึงแล้วค่ะฝากบอกพ่อแม่เขาด้วยนะเจอกันนี่ ใช่แบบพูดอย่างเงี้ยฉันว่ามัน จะทำให้เหมือนแบบเออมีคนรอเต็มมีคนรอเราอยู่นะเนี่ยเตรอเต็มไปหมดเลยถ้าหายไปนะรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย อ่าเห็นไหมคนขับได้ยินเช่นนั้นก็กลับมาปรับกระจกคืนอย่างเดิม ตั้งหน้าตั้งตาครับ อ้าว
อ้าวเกือบตกเป็นเหยื่อ
หญิงสาวหัวไว อ้าว เราเป็นหญิงสาวหัวไวเหรอ
อ้าว
อ่ะลองแบบอื่นดูบ้างอ่ะลองแบบอื่นดูบ้าง
อ่า
จบแล้ว
เรา
เราเลือกทางถูก
ก็ไม่ตกเป็นเหยื่อ
เราเก่งมากครับ
ถ้าตกเป็นเหยื่อก็โทรหนึ่งสามสองสาม
ลองเลือกแบบที่ไม่ใช่ตัวเราเลยดีกว่า เราบ้าง
ยังไงอะ
อ้าวก็ตรงข้ามไง <coughs> เมื่อกี้เราเลือกว่าเคยใช่ปะล่ะอันนี้ก็แบบ เลือกว่าไม่เคยแล้วเมื่อกี้เราเลือกรถไฟฟ้าเราก็ไปเลือกรถเมล์แทน อ่าเมื่อกี้เรื่องเลื่อนฟีดแล้วก็เป็นเรื่องฟังเพลงบ้าง อืมอันนี้บทก็เหมือนเดิม โอเคกับดีๆ ถึงบ้านเราบอกด้วยนะ เสียงเหมือนรถไฟฟ้าเลย <laughs> ไม่เหมือนรถเมล์รถเมล์อยู่จอดที่ป้ายจุดหมายเพื่อลงเพื่อส่งคุณลงเดินทางต่อไป แอบปันใจอันนี้ก็ไม่มีอะไรปะ ก็เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิม ก็เหมือนเดิมอ่ะเราก็เมื่อกี้เราเลือกเรียกรถยนต์เนาะครั้งนี้เราก็เดินไปตามทางบ้าง อ่ะเอาละแค่เริ่มต้น
อืม
เฮ้ยอันนี้ยังไม่ได้เลือก เออไม่สนใจไปก่อนแล้วกัน โอ้ยคิดมาก รีบเดินถึงให้มันจบจบ ซึ่งแบบเราเลือกแบบ ที่ดูแบบว่า เสียงยังคงตามมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ลดลงซ้ำยังใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น มันมีอะไรอยู่ข้างหลังเราจริงๆอ่ะเอ้ยก็แค่หมา ฉันเราเข้ามาข้างคุณ อ๋อที่บ้านหลังไหนล่ะ วิ่งหนี วิ่งหนี ปิดทางวิ่งหนีคุณไปไหนไม่รอด
เอา
เร็วๆไม่ไม่เราก็ยอมไอ้นี่ออกไงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ลองไปให้มันเสี่ยงสุดๆดู
กดดีเฮ้ย เอา
เขารวบตัวคุณไว้ได้ก่อนจะผลักคุณลงกับพื้นหญ้าข้างทาง และเหตุร้ายที่คุณไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองก็เกิดขึ้นในคืนนี้
อ้าว
ถูกคนร้ายเข้ารวบก่อนฉุดลงข้างทาง เอาไหม <laughs> เอาใหม่มันมีหลายตัวเลือกอะอยากลองเลือกให้มันครบครบก่อน เราลองเดี๋ยวเราลองเลือก ปฏิเสธอย่างสุภาพ
อืม
แกล้งรำคนยกมือคือตั้งวงแล้วรำแบบนี้มันเป็นบ้าผีเข้าหรืออะไรก็แล้วแต่
What the fuck?
<laughs> อะ ไรของมันว่าเป็นบ้าหรือผีเข้าวะในสุดมันก็ขับหนีไป เอาไปเอาไปยังเหลือ อันไหนที่เรายังแบบไม่ได้ไปทำไม่ได้เลือกอีกบ้างอ่ะ อันนี้เราลองฝั่งขวาดูบ้าง เหมือนเดิม อืม อ่ะอันนี้เราจะลองโดด เฮ้ยไม่รอด วิ่งหนีเลย
อืม อะไร เอา
รอดรอด อ่ะเธอ
ก็คงงั้นหรอก เป็น เป็นเกมที่ดี นะ คือตรงนั้นนะ
อืม โอเค
นอน